เอกกับไอ้แมรี่
ทำไมอ่ะ
คือไม้เอกบอกชอบแมรี่แล้วแต่แมรี่ขอเวลาคิดเพราะไม้เอกมันขี้งอนเอาไงดีวะ
อืม
แล้วเราไปยุ่งอะไรกับเขา
เอาลูกกู
ไม่รู้
โอ้ย
ไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่า
โอ้ ลูกอะไรที่จีบผู้หญิงคนเดียวกันนะนะ
ฮะ
โอ้โห
เออเจ้าหญิงมันก็จีบนี่อ๋อใช่เจ้าหญิงเนี่ยไอ้แม่เอกก็จีบแล้วแม่ไอ้โตก็จีบพร้อมกันเออเอามึงพ่อลูกอะไรมึงจีบลูกมึงจีบผู้หญิงคนเดียวกันมึงพ่อลูกอะไร
<laughs> จริงเหรอเนี่ย นี่เรื่องจริงเหรอ
คุยก่อนไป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 
ลิ้นจี่
อืม
เฮ้ยแล้วฮานามงฮานามิอ่ะก่อนที่ไอราดา
เออพี่ฮานามิ
เออแล้วก่อนที่ไอราดาอีกอ่ะใครใคร
โอ้โห โอ้โห
ฮานามิไปไหนอะฮานามิอีก
ฮานามิวันนั้นพี่เห็นกับตา
เอารวมจากเมืองเก่าด้วยไหมเออมีบาวนี่บาวนี่
ไอ้ขอบ
บาวนี่แล้วใครอีกวะ
ไอ้ ขอบ
บาวนี่โอ้เยอะเลยอ่ะอย่าให้นึกถึง
ขอบ ขอบ เนี่ยเดี๋ยวนี้มึงเริ่มปีนเกลียวอ่ะไอ้เฮียเมื่อก่อนมึงเรียกพี่โตพี่โตเดี๋ยวนี้
อะไรไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่น่านับถือคนเจ้าชู้อย่างงี้ไม่น่านับถือ
เออ เออ
อืม ให้กลางวันผมคำนวณไปละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวบรวมเงินไว้ก่อนดิ โน่นอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อนึกว่าไอ้ซอส
เนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยปล้นได้แล้วเราปล้นได้เลยนะเห็นไหมล่ะ
ใช่ ผู้หญิงมาตาดำๆอย่างเงี้ยพี่ก็แบบโอ้ไม่ไหว
ผมบอกแล้วเขามาทำ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยจะตาดำตาแดงตาขาวอะไรคือ โลกโลกความจริงมันโหดร้ายเข้าใจเปล่า
เออ อืมอยากจะทำแบบไอ้กูนเมื่อคืนจังเลยวะ
โลกความจริงมันโหดร้าย
<laughs> แต่อย่าเลยเดี๋ยวมันจะจบตรงนี้เขากำลังแบบ
โบลิ่งเหรอ
โอ
ไอ้เฮียนาโบลิ่งว่ะ
้
สาวข้างใน
วิ่งเข้าไปแล้วบอกว่าหยุด
ใส่หน้ากากทุกคนไหมล่ะ
หยุดนี่คือแก้มก้นอะไรอย่างเงี้ย
กัดบนพี่
อย่าเลยไปแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาหาพ่อมันแล้ว
ใช่ใช่ก็ตีบุกขึ้น
อ่ะอ่ะสวัสดีค่ะได้วันดีค่ะ
ดีค่ะ
อันเข้าร้องเพลงให้สาวเศร้าหนึ่งเพลงไหม
โอ
โอ้โห
้ มาถึงเป็น
โหยเฮีย
เฟเศร้าเหรอ
เขาเหรอใช่เขาร้องให้น้ำตาแตกเลย
ว้า
ใครอ่ะ
ใครอะไอรีนชัวร์
ใช่หมูหมูกับแฟนที่ไอดี
กูว่าแหละ
โอ้ด้วยเหรอทำไมอ่ะ
อ๋อแม่ลูกเขา
ใช่ก็หมูเลิกกับแฟน
แม่ลูกเขาแยกกันฮะ
โอ้เอ้า
ไอ้หมูก็เลิกกับ
โอ้ยสัตว์
โอ้ยขอบ
แฟน
เฮียอะไร
มึงพากูมาเจอ
ชื่ออะไรอ่ะ
วะเนี่ย
อะไรเนี่ยฮะขอบ
เฮียไอ้ขอบมึงพากูมาทำอะไรเฮียอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้ลูกก็ไม่ได้บอก
เป็นวันเดียวกันกับพี่ไอดีกับพี่โนเนียเลิกกันเลย
โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้ย
เอาไงอ่ะ
เฮ้ยผมมีเพลงหนึ่งพี่
เอาไงดีวะเอาโตไปเลย
ผมมีเพลงหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเพลงให้กับโอเซมา โอเซมีคนจะมอบเพลงให้นะคะมีคนจะมอบเพลงให้
อะไร ยังยังร้องไม่จบ อย่าเสียใจคนเดียวเข้าใจ
มาแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ไหมทั้งคู่เลยอย่าเสียใจคนเดียว
พี่ พี่ไอดีกับหมูอังเคิลจะร้องเพลงให้ฟังกับพี่
เฮ้ยเอาเจ้าหญิงเจ้าหญิง
ดีอ่า
สิงโต
เฮ้ยเจ้าหญิงแล้วตอนที่เลิกกับตอนนู้นเสียใจป่ะ
แดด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 
โอ้ยไอ้เฮียไอ้อะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์
แดด
อะเอ้าอะไรวะ
เอ้ยขอโทษค่ะ อะไรอ่ะ
ก็ถามไอ้เจ้าหญิงไงตอนที่เลิกสิงโตตอนนู้นเสียใจเปล่า
โอ๊ย โอ้ขอโทษครับขอโทษครับก็เสียใจสิทำไมจะไม่เสียใจ
เออแล้วแล้วมันไม่ตอนนี้มันคุยได้ยังไงคนที่เลิกอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็ถามดิว่าคุยได้หรือยังเนี่ยมัน
เอาเราเอาเราคุยดิเอาเราคุยดิเราคุยดิ
ไม่เอา
ฮะฟังสิงโตก่อน
พี่ตั๊ดอะพี่ตั๊ดอะตั้งสายรอเลยพี่อะผมเพลงเดียวแล้วผมไปแล้วนะ
ร้องดิพี่หมู
อย่าบอกอะไรฉันเลย อย่าเอ่ยความจริง
เฮ้ยโตโตโตไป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 
อะไรกัน
ไปไปยืนร้องตรงนู้นตรงนี้เสียงมันดังเกินตรงนี้มันพอดีไปตรงนู้นตรงนู้นเดินไปตรงนู้น
พ่อมึง
ไปอีกไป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 อ่าโอเคตรงนั้นตรงนั้นโอเค อ่ะร้องทีนี้ร้อง ไปไปอ่าเร็วสิ
อะไรอ่ะ
เอา เอา อะไรของมึงเนี่ยอะไรเอ้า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  ก็มันเสียงดังก็ลงไปข้างร้องไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ไปร้องเสียงมันจะได้พอดีพอดี
กูไม่ร้องแล้วไอ้สัตว์
ฮะ
โอ้พี่หมูขี้งอน
เออ อะไรวะ
เอาใหม่เริ่ม
ไม่ร้องแล้ว
ร้องเสียงกำลัง
ร้องไงร้องเหมือนที่ตอนที่มึงร้องให้เจ้าหญิงฟังอ่ะมันก็ร้อง
ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะพูดไม่ได้
พี่ยืนตรงนั้นมอร์นิ่งได้ยินอยู่
เออ
ไม่ต้องพูดพี่บอล
อย่าขี้งอน
ไม่ได้เหรอ อะไรวะ อ๋อแต่ช่วงนี้ไปร้องให้ไอราดาน้องลืมไป
โอ้โหเล่นกูอีกแล้วไอ้สัตว์
ก่อนหน้านี้ก็ร้องให้ใครว่าคากะเอ้ยตอนพีคก็เคยฟังนี่จากเพลงจากสิงโตอ่ะ
โอ้ยเฮีย
ใช่ไหม
มั่วแล้วไม่เคย
ไม่เคยเหรออ๋อโอเคโอเคได้จำผิดแหละได้จำผิดโทษโทษโทษ
ของ
เรียบร้อยพี่
ตีได้แล้วเหรอสนามขึ้นแล้วเหรอ
เดี๋ยวไว้ขึ้นพรุ่งนี้ดีกว่า
ไปดิปะ
จะไม่
เหลือสามสิบนาทีไปดิ
เฮ้ยเขาฟังเพลงกันอยู่เฮ้ยสามสิบพรุ่งนี้แล้วเฮ้ยทำไมอาราดาไม่อยู่แล้วอยากไปไหนก็ไปเหรอ
แจ๋
ทำไมไม่ชวนในไอ้เจ้าหญิงอย่างนี้บ้างอ่ะ
ไอ้สัตว์แฟนเขาอุ้มอยู่มึงไม่เห็นหรือไงไอ้เหี้ย
เปล่าเจ้าหญิงเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้สัตว์พูดเหี้ยอะไรไม่ดูเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไร
พูดเหี้ยอะไรก็พูดไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
ไอ้แม่
อะไรอ่ะ
วันที่รักกันดีก็รักกันดีเนาะ วันที่รักกันดีก็รักรักเนาะ
เอ้ามึงพูดเหี้ย
พี่ตั๊ดเนาะวันที่เรารักกันดีแล้วเอ้ากูพูดกูรักกับพี่ตั๊ดเออก็รักไง
รักมากครับ
รักไหมเจ้าหญิงเออเนาะ
รักเหมือนกันค่ะ
เออสุดยอดเรารักกันอยู่แล้ว
คนเนี้ยค่ะ
เออ
เออ หมายถึงคนที่แบกอยู่อะค่ะ
ไงล่ะมึงเดินหนีดิเดินหนีดิมึงไปดิ
อะไร
เปล่าไม่มีอะไร คือมันเป็นความสุขเล็กๆของพี่
เรื่องอะไร
มันวิ่งหนีไปแล้ว <laughs> ชอบว่ะไปปั่นมันต่อ
ทำไมแล้วพี่ไปพูดอะไร
ว่าไงนะว่าไงนะว่าไงนะ
เทอร์โบหายรีบแล้วนั่นคือเทอร์โบเหรอ
ใช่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 
ผบตำรวจเอ้ยเขารอผบ
นะผบนะ
โอ้ไอโตก็เลยโอ้โตวิ่งไปไหนแล้ววะ
ช้าอยู่ไม่ได้ไง
โอ้กลัวกลัวตำรวจ
อยู่ไม่ได้ไงโลกพูดฟาดงวงฟาดงาเลย สมควรตอนรักเขาก็รักเขาจังเอออย่าไปล่าตอนที่ไม่คุยเขาไม่คุยกูไม่คุย พอเห็นเขาอุ้มกันปุ๊บเรียบร้อย
โอ้โหเหี้ยอะไรเลยสัตว์
อะไร
โอ้โหเหี้ยโอ้โหเหี้ยอะไรเลยสัตว์
เราหงุดหงิดอะไรเราเห็นนะฮะเราเห็นอะไรบาดใจแล้วเราหงุดหงิดเปล่า เห็นอะไรบาดใจแล้วหงุดหงิดแหละเออ
พี่
ต้องเห็นอะไรแบบอย่างนั้น
มีเรื่องอีกเรื่องนึง
อะไร
ไอ้ไม้เอกไก่แมรี่
ทำไมอ่ะ
คือไม้เอกบอกชอบแมรี่แล้วแต่แมรี่ขอเวลาคิดเพราะไม้เอกมันขี้งอนเอาไงดีวะ
อืม
แล้วเราไปยุ่งอะไรกับเขา
เอาลูกกู
ไม่รู้
โอ้ย
ไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่า
โอ้
อืม
ลูกอะไรที่จีบผู้หญิงคนเดียวกันนะนะ
ฮะ
โอ้โห
เออเจ้าหญิงมันก็จีบนี่อ๋อใช่เจ้าหญิงเนี่ยไอ้แม่เอกก็จีบแล้วแม่ไอ้โตก็จีบพร้อมกันเออเอามึงพ่อลูกอะไรมึงจีบลูกมึงจีบผู้หญิงคนเดียวกันมึงพ่อลูกอะไรเอากูถามนี่มึงพ่อลูกยังไงมึงจีบผู้หญิงคนเดียวกันน่ะ
<laughs> จริงเหรอเนี่ย เรื่องจริงเหรอ จริงเหรอเนี่ย
เอาพูดดิ
เออตอนนั้นผมไม่รู้
อ่าเห็นไหมล่ะ
เด็ด
แม่งโอ้โห รู้ผมรู้หมดอะเรื่องของมันน่ะ
โอ
ผมรู้หมด้โอ้
ย โตเนี่ยเห็นไหมมันมันเริ่มส่งผลแล้วในอดีตเนี่ยอดีตมันส่งผลถึงปัจจุบันหมดแล้วตอนเนี้ย
เออเห็นไหมล่ะเออ ทำอะไรไม่คิดไง
เนี่ยแล้วนี่เขารองผบด้วยเนี่ยเนี่ยไปโอ้โห
เออ เออแล้วไปทำร้ายจิตใจเขาไปไงเขาเขารักกันดีปุ๊บก็มาหงุดหงิดพอเห็นเขาอุ้มกันผู้หญิงที่เราเคยอุ้มพอคนอื่นมาอุ้มปุ๊บก็
โอ้โห โอ้ โห
โอเคยังฮะ
หงุดหงิด โอ้ย
ได้ยินได้ยินชัดยัง
ฟาดงวงฟาดงา
โอเค
พอเขาอยู่ก็ไม่เห็นค่าเขาไม่คุยกับเขานะ
อ่า
เออ
มึงนี่เฮี้ยจริงไอ้ขอบเอาจริงนะ โอ้มึงนี่แม่งสุดยอดกูยอมใจมึงเลยอ่ะโอ้โห กูยามกูล้มเนี่ยมึงเหยียบกูแบบแบนแบบบี้แบนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มึงแบบมึงบี้กูเหมือนมึงบี้กูเหมือนขี้บุหรี่อ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกกูลูกกูลูกกูไม่ได้จมใช่ไหม
ไอ้สัส
ไหนอะ
โอเคโอเคอ่าเล่นน้ำอยู่โอเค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 
ไม่อยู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 ่มาอยู่
เป็นไร้กาดเลยกู
มึง มึงแบบมึงเหยียบกู
ไม่คือมึงมึงพัวพันมั่วเอาไหนลองลองไล่นับดิอ่ะ
ไม่ใช่
คนแรกคนแรกคือขาไก่แล้วมึงจีบฮานามงฮานามิ
ไอ้ ขอบ ขอบ ฟังฟังฟังนะ
ใครอีกเยอะแยะเต็มไปหมด
ไอ้ขอบไอ้ขอบมึงฟังนะมึงฟังนะ
อ่าว่าไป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 
มึงฟังนะ
เออ
ถึงกูจะจีบใครอะไรก็แล้วแต่อะ
เออว่าไปว่าไป
ก็เออมึงก็ไม่ควรเอากูมาขยี้ไอ้เวน
ไม่ได้ขยี้มันก็คือพูดความจริงคือตอนนี้กูก็แค่เตือน
มึงขยี้กูอยู่ไอ้
กูก็แค่
แล้ว
สัส
เตือนไอราดาอยู่เพราะทุกคนก่อนนะเออ
เนี่ยไอ ไอราดาเขาขึ้นเขาเขาเขาขึ้นจากดันแล้วด้วยตอนเนี้ยคือเขาไม่ลงดันเขาขึ้นดันละตอนเนี้ยเขาเขาขึ้นมาละ
ใช่อ่ะ เออแล้วมึงจะยังไงกับเขาเอาถามดิอ่ะไอราดาแล้วมึงจะเอาไงกับเขาอ่ะ
อะไร
มันจะมันจะวนลูปเหมือนเดิมไหม
ก็ ไม่รู้
กอด รักอุ้มพาไปนู่นไปนี่แล้วสุดท้ายเลิกก็ไม่คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยอันนี้ เอาไอ้สัตว์อะไรของมึงเนี่ย
ก็ถามไงว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหม
เออ
ไปไหนไอ้เหี้ยแม่ง
อ่ะ อ่ะก็เนี่ยเห็นปะพี่ตาเด็ก
ไม่แต่คนนี้เราจริงจังเปล่าโตเรายังไงหรือยางเพื่อนเหรอยังไงนะเออ
เออยังไงสิอ่ะยังไงอ่ะยังไงสิเออมัน
มันต้องมีคนลงหลักปักฐานด้วยนะนะ
เอางี้เว้ย
เออ
อ่าเอาไง
เอาเอางี้เอางี้เอางี้
อ่ะพูดตรงๆเลยว่าเอาไงคนเนี้ย
เออเอออ่ะอยากฟังอ่ะอยากฟัง
อุ้ยโหคนนี้ขาวมากเลย
ลูกลูกกู
อ๋อไอ้สออ๋อ
ไอ้ตอสไอ้ตอส
ลูกกู
สอ
ไอ้ตอสไอ้ตอส
โอ้โห แม่งจะบอกลูกผมก็ไม่ทันแล้วบอกลูก
ไอ้ตอส
อ๋อ
กูเลยเมื่อกี้โอเคโอเคลูกผมลูกผมลูกผม
ดูกูไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าดูขามันขาวมาก
โมย
อืม
ดูสิถุงน่อง
โมมาโม โมมา
ใครอ่ะ
ฮะ
ใคร
ไม่รู้
ไปเช็คดิไปเช็คดิลูก
อันนี้เหมือนจะโดนโดนจะบิน
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอ่ะ
โนเนีย
สองศูนย์หกกับทะเบียนรถ
โนเนีย
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทะเบียนสองศูนย์หกเนี่ยพี่
เอาเหรอ
ใช่
ใครวะ
บอส
ใครวะ
อ๋อหนูหนูรู้แล้วครับ
ใครฮะ
เพื่อนหนูเองครับเพื่อนหนูเอง
แฟนเก่าเหรอ
ไม่ใช่
ชื่อ
แฟนเก่าเหรอ
ชื่ออะไรเพื่อน
ที่เพิ่งเป็นเพื่อนน่ะเหรอ
เพื่อนเองชื่ออะไร
เอาเอาเอาเป็นว่าเอาเอาเป็นว่าเพื่อนก็คือเพื่อนจบแค่นั้นไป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 ก็ไปนั่งฟังเพลงต่อ
ไอหมู อีบเหรอ
ลิ้นจี่ข่าไก่เบบี้เจ้าหญิงซอสไอราดา
เออ
มีใคร
เดน
มี
เพิ่มอีก
หนูไม่
อีกนะ
อ่ะ
เกี่ยวมันไม่ใช่ซอส
อ่าไม่ใช่ซอสเหรออ๋อเห็นเห็น
มีไอซอสที่ร้องเพลงตอนที่งานร้องเพลงวันนั้นอะ
ข้างรักอยู่ข้างรักอยู่ช่วงนึงเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่มันไม่ใช่
เฮ้ยไอ้ขอบไอ้
ข้างรักอยู่
หนู
เหี้ย
ช่วงนึง
ขึ้นหน้าจอนะ
มึงมึง
อืม
ตอนนั้นขึ้นหน้าจอนะ
ไม่
เออ
อันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
เออขึ้น
อันเนี้ยขึ้นหน้าจอ
โอ้โ
เออ
โทรศัพท์
หยับไอ้
background โทรศัพท์ background โทรศัพท์
ไม่แต่อันนั้นจริง
ไอ้ไอ้ซอส ไอ้ซอสไอ้ซอส
มั่วแล้วใครนับซอสคือมั่วมาก
ไอ้ซอสไอ้ซอสไอ้ซอสเองเดินไปนู่นไหมไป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 ดิขอคุยก่อนไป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 
อ๋อ โอเค ลิ้นจี่
มั่ว
ๆอืม
เฮ้ยแล้วฮานามงฮานามิอ่ะก่อนที่ไอราดา
เออพี่ฮานามิ
เออแล้วก่อนที่ไอราดาอีกอ่ะใครใคร
โอ้โห โอ้โห
ฮานามิไปไหนอะฮานามิอีก
ฮานามิวันนั้นพี่เห็นกับตา
เอารวมจากเมืองเก่าด้วยไหมเออมีบาวนี่บาวนี่
ไอ้ขอบ
บาวนี่แล้วใครอีกวะ
ไอ้ ขอบ
บาวนี่โอ้เยอะเลยอ่ะอย่าให้นึกถึง
ขอบ ขอบ เนี่ยเดี๋ยวนี้มึงเริ่มปีนเกลียวอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อก่อนมึงเรียกพี่โตพี่โตเดี๋ยวนี้
อะไรไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่น่านับถือคนเจ้าชู้อย่างงี้ไม่น่า
เออเออ
โอ้โห
นับถือ
เออ
เอาจริงมึงทำหมิวอีกหมิวใช่หมิวหมิวอีก
อ๋อ
โอ้หมิวเลยหมิวหมิว
เอ้ยรู้แล้วไม่ไม่ไม่ให้ซอส
นะผัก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 ช่วงนั้นผักฮานะผักอ่าผักผักเลย
ผักตอนนั้นผักเลยตอนนั้นผัก
ใช่ใช่แล้วก็มีอะไรแบบฮานาเอมิลี่เอมิลี่อีกฮานามิอีก
เออใช่
คือจัดทีมฟุตบอลได้อ่ะเอางี้ดีกว่า
ไม่นี่เราจะหยุดหยุดหรือยังโตเอาจริงเอาจริง
ไม่ไม่ไม่หยุดไม่หยุดเดี๋ยวหลังไอราดาก็รอดูว่าจะเป็นชื่ออะไร
เอาอีกแกไอ้เหี้ย
ห้าล้าน
อ่า
มึงก็ไป
แอง
ต้องถาม
เรื่อย
ห้า
ถาม
จี้
ไอ้สัตว์มึงนี่แม่ง
หมื่นห้าพันห้าร้อยห้า
ต้องถาม
แอง
สิบห้า
ก่อนว่าจะหยุดไหม
จี้แองจี้แองจี้ด้วยเหรอแองจี้ไซบี้
อย่าพลาดนะไอคอป
ที่ไหนอีกอะ
ด้วยเหรอ แองจี้ไซบี้เหรอ
หรือไงหรือสุดท้าย
อ๋อก่อนก่อนก่อนที่บ้าจะโนเนียก็บ้าโตก่อนนะบ้าโตก่อนที่จะบ้าโนเนียนะมันจะมีบ้าโจก่อนมันจะมีบ้าโตก่อน
โอ้ สักพักสุดท้ายกูว่าซอสไม่ใช่พริกแกงส่งกระทืบกันทั้ง
อืม
ไม่แต่แล้วทำไมมึงมึง
วัน
เออ
ชอบใจรักง้อมา
ม้าหมิวเอ้าเฮ้ยเฮ้ยแฟนกูเออเป็นแม่ของลูกแม่ของลูกเลยเออ
เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่เห็น อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
แม่ของลูกเลย
โตสู้มันยากเชื่อพี่ตอนเนี้ยเพราะว่าไอ้ขอบมันมีแค่
เออโหสบาย เออ เออ
หนึ่งด้วยแล้วมันแม่งชัดด้วยไง
ถูก ถูกต้อง
มันมันสู้เรื่องนี้ยากโต
เราชัดเจนหรือเปล่าเราเรายังไงสิ
เรื่องนี้สู้ยากมาก
เออจัดทีมฟุตบอลนะอีกนี้ส่งส่งลีกหรือเปล่าส่งเข้าลีกหรือเปล่านะ
สู้ยากสู้ยาก
นมเปรี้ยวเหรอ
ไม่แต่ไอระดาเอาไงอ่ะ
โอ้นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวเออนมเปรี้ยวอีกอะเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ไหว
โอ้วิ่งหนี เดี๋ยวโทรหาไอระดาก่อนเผื่อมาแล้ว
เออ
อะไรลูกพี่
อืม
โอเค
เอ้ยว่าไง
สรุปนินทาอะไรหนู
เฮ้ยโอ้โหเยอะเลยคือ
โอเค
กำลังจะทำให้แฟนใหม่เขาเห็นนะว่าเขาทำกับแฟนเก่ายังไง
ไม่มี
ใครทำกับแฟนเก่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังให้แบบ
ใครแฟนใหม่แฟนเก่าอะไร
เออแม่งเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปเล่าให้ฟังแล้วกันเดี๋ยววันหลังพี่ไปเดี๋ยว
โอ้ยขอบไอ้สัตว์
พี่ไปเล่าไปเก็บคุยเรื่องแบบไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเราก็แค่คุยเรื่องคนเก่าๆในอดีตที่ทำให้เราแบบ
เออ
ฮะ
ทำให้เราเสียใจอะไรเงี้ย
แล้วหนูทำอะไรหนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย
ก็ไม่ได้ทำอะไรใช่คือคนนั้นมันเลวไงมันเลวมันชั่วคนนั้นอะ
อ้าวมันเขาก็ไม่ได้เลวแต่มันแค่
เอาแล้วแล้ว โอ้แล้วมันแค่อะไรมันแค่อะไรไหนมันแค่อะไร
เนี่ยโอเคกูเฮียแค่นั้นแหละไอสัตว์
เข้ากันไม่ได้
ก็บอกว่าไม่ได้เฮียไง
กูเฮียแค่นั้นแหละ
เออไม่ได้เฮียแต่ไม่คุยเนาะคือเลิกกันเราก็ไม่
เออแค่นั้นแหละเออ
อันไหนล่ะไหนล่ะเอาเอาเอางี้คุยกันให้จบดิโตจะได้เคลียร์ไป
คุยกันแล้ว เออ เอออ่ะมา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 นี่ดิมานี่ดิมานี่ดิเออเจ้าหญิงมานี่ดิ
โตมันนี่เร็ว คุยไปได้ได้จบเลยว่ามันยังไง
ก็ในฐานะที่ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วอ่ะแล้วทำไมเป็นแล้วไม่ได้เป็นแล้ว
เออหนูก็อยากรู้เหมือน
เออ
เออ
กันว่าทำไมถึงไม่
อ่าอ่าไป
อ่ะไป
ยอมคุย
ไปไปไป
ไปพี่ไปตาเออเอออ่าอ่า
กับหนูเนี่ยฮะ
เอาดิเอาดิในเมื่อ
อ่ะโตมีเวลาสิบ
แค่ตัวเองยังเอาไม่
ในเมื่อมันเพื่อน
เอางี้
รอดเลย
เออทำไม
นี่คือ
มาถามเรื่อง
เมื่อเป็นเพื่อน
ช่วง
คน
อ่า
สิบนาทีเคลียร์ใจแ
อื่น
เออเพราะในในเมื่อเป็นเพื่อนอ่ะ
ล้วหลังจากรีเมืองก็ทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างอ่ะเริ่ม
ถูกอ่าเขาก็เขาก็อยากเขาก็อยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะทำไมเป็นเพื่อนไม่
เออ
ใช่
ได้อ่ะ
อืม
เออเฮ้ยเขาบอกว่าที่เขาเลิกคุยเพราะว่าจากเจ้าหญิงเพราะว่าเขาจับได้ว่าเจ้าหญิงคุยกับคนอื่น
ฮะ
โหแล้วพิธีกรคือขอบด้วย
มันไม่ใช่คน
เออ
ไม่เฮีย่ไป
อื น
อ่าอ่าเอาเอา
ไปดีกว่า
หนูไม่ได้มีใครเว้ย
เฮ้ยแล้วเราหนีเราหนีความจริงเอ้าเนี่ยอ่าอ่า
อ้าวโตอ่ะ
ตอนนั้นมันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งจริงๆเบบีโทรมาแน่เลยอะ
อ่าดูดูดูเออ นะเห็นไหม เห็นปะ เออ
เอาแล้วทำไมมันถึงไม่คุยวะมีอะไร
ใช่นี่แหละ
หนูไม่รู้
อ่ะ
มันมันมัน
จริงๆ
เรื่อง
มัน
หนูไม่รู้
อ่ะ
ตัวเองไม่ยอมคุยเรื่องคนอื่นที่
จริง
เออ
ชอบเคลียร์ให้จังเลย
ถูกถูกอะอะไรนะ
อ่า ฮะฮะ
ฮะแล้วว่าไงนะฮะ
อืม
ฮะ
หมกเดี๋ยวหมกคู่เลยนะใต้ตึกใต้บ้านเนี้ยนะหืม
เมื่อกี้ว่าไงนะ ฝังเลยนะฝังเลยนะมันอยู่ไม่ได้เห็นปะคนคนทำความผิดมันอยู่ไม่ได้พี่ไปไปไป
ไม่แต่มันวิ่งหนีไปเลยว่ะ
แต่ว่าพี่เนี่ย ได้มัน
ๆหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทรงนี้หลังเข้าเหรออะไรวะ
เออไม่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 
อะไรก็ไม่รู้
ทรงขี้งอน
ถ้าหลังเข้านะ
ทรงขี้เก๊ก
มันควรเข้าเรื่องอื่น
ไหนนี่คนข้างบนคือใครเนี่ยนี่คนข้างบนคือใครเนี่ย
หนูแมรี
แมรี่คะ
่
โอ้แมรี่
แมรี่มานี่ก่อน
ครับ
แมรี่นี่คือแมรี่ไหนอะมันมีหลายแมรี่มากเลยประเทศ
แมรี่
แมรี่ถมทราย
แมรี่ลูกพี่เต๋าอะ
แมรี่ไม้เอก
อันนี้ลูกพี่เก่าเหรอ
ครับ
จะอ่านั่นแหละ
ไม้เอก มีอะไรกับเราเปล่าอ่ะ
อืมไปละปล่อยให้เคลียร์กัน
ไม่ ไม่มีครับ
อืม
จะเลิกคุย
ไม่แล้ว
เจอกันครับแมรี่
แล้วครับ
แล้วแล้วสิงโตสิงโตมันได้จีบแมรี่ป่ะเพราะสุดท้ายแล้วมันพ่อลูกมันชอบจีบผู้หญิงคน
ไม่ได้ข่าวมาว่าว่า
ได้ข่าวอะไร
เดียวกัน ไม่หรอ
ไม่ได้ข่าวมาว่ามันยังไงไม้เอกมันบอกรักเราเปล่า
ก็ก็มาบอกชอบ
ไม่ก่อนหน้านี้มันก็พูดกับคนอื่นไปทั่วแหละไม่เอกอะรู้รู้เรา
แล้วแล้วเรา แล้วเราแล้วเรา
อ๋อ
รู้ใช่ไหม
ว่าไงแล้วเราว่าไง
แต่หนูขอคิดก่อนหนูรู้สึกว่าหนูเสียความ
โอ
ดีแล้ว
รู้สึก้
ย
เป็นผู้หญิงต้องคิด
ไปเยอะ
ไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องคิดเลยไม่เอก
เยอะ
ไม่ก็เขาแบบเอาแต่งอนเอาแต่นู่นนิสัยเหมือนพี่หมูเลยอ่ะ
อะ
ๆเออ
เอามาทำไม
อะไรอ่ะ
โตโตโตนี่เรื่องเรื่องเรื่องไม้เอกเรื่องไม้เอก
มาไหม ไม่อันนี้คือลูกไม่เอกไงนี่ถามถามแมรี่ก่อนเลยว่าสิงโตจีบเปล่ามันชอบจีบผู้หญิงคนเดียวกันพ่อลูกอะ มีปะ
มันน้องกูอันนี้ไอสัตว์
เออ ก็ไม่รู้ไงก็ไม่รู้สุดท้ายเนี่ยมึงจีบแข่งกับลูกมึงก็เอาไปแดกแล้วมึงก็ให้ลูกมาจีบคนอื่นไปด้วย
นี่น้องกูกูบอกมันตั้งแต่แรกว่า
เจ้าหญิงมึงก็เป็นแบบเนี้ยเจ้าหญิงมึงก็คนอื่นมึงก็บอกว่าน้องไอฮานามง
ไม่ใช่ไอสัตว์
ไม่หนู
อันเนี้ย
ฮาเนมิน่ะ
เป็นน้องกับพี่หมู
อันเนี้ยน้องกูเลยอัน
เออก็ไม่รู้
จริง
เนี้ยน้องกู
แล้วสุดท้ายปุ๊บเนี่ยมึงก็บอกว่าไอระดาคือเพื่อนอ่ะอ่ะเนี่ยพอกูพูดความจริงก็ควักอ่ะพี่ตั๊ดมันเป็นคนอย่างเงี้ยอ่ะ ทำไมวะยอมรับความจริงไม่ได้เหรอเออ
ๆจริงครับ
ไอสัตว์กูยอมรับความจริงได้แต่มึงอะฟังกูบ้างไอ้เหี้ย
เออ เออ แล้วเมื่อกี้เดินหนีทำไมเมื่อกี้เมื่อกี้จะยืนฟัง
แล้วทำไมไม่คุยกับพี่เจ้าหญิง
เออทำไมเมื่อกี้ไม่คุยกับเขาอ่ะ
เออเมื่อกี้จะยืนฟังแล้วทำไมไม่เจ้าทำไมไม่คุย
ผมแค่
มีอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
เอามาดิมาไอสัตว์มาคุยมามาไอสัตว์
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นี่
อ่าอ่า
เอามา
ใช่ไหมไม่ไม่ใช่หลังบ้านใช่ไหม
อ่า
เอามามึงเอามาคุยไม่มีไม่มีเอามา
เอาใจด้วย
เอามามึงเอามาคุย
ไอ้เจ้
เอาดิเฮ้ยแบล
ไอสัตว์
า
มาแมรี่แมรี่แบลมาเรียกมาเรียกมาเร็วเร็วเร็ว
โอเคได้
โอ้
เร็ว
เลย
ยตัวนี้ไอ้ตัวนี้สู้ด้วยไอ้ตัวนี้สู้ด้วย
เร็วเร็วเออ เออ เอาดิเอาดิเอาดิมึงโดนกู สนุกจังเลย
นี่ไง เอาแล้วเมืองลีด้วย
แดรีบเออ ดีเหมือนกันตายหายอีกแล้ว
อ้าว
ทำไม
ไม่ทันละคุยไม่ทันละ
ทำไมอ่ะ
ไม่ตายไปแล้วหนึ่งโอ้ยตำรวจมาไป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  เฮ้ยคนเนี้ยยืนอยู่นานแล้วนะ
พี่เวกัส
เฮ้ยเฮ้ยพี่คนนี้เขาเป็นอะไรตายอ่ะ
ทำไม่ทันแน่เลย
ทันทันตอนนี้ตอนนี้มันเที่ยงคืนห้านาทีแล้วทันอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมไม่ไม่ออกวะ
ตอนนี้ ขยับเวลาเป็นเที่ยงคืนห้านาทีแล้ว
อ๋อ ทันไปเนี่ย
ยังไงวะเดี๋ยวนะเอาไงดีวะ อ่า
หลังรีหลังรีหลังรีมันเกิดเกิดโรงพยาบาลพี่
อ่า
ไปเลยไปเลย
ไม่ถ้าเอาจริงทำไมไม่คุยกับเจ้าหญิงนี่อยากรู้จริง
มันไม่มีอะไรเลยพี่แค่แค่แค่ อืม คือคือ
เนี่ยแค่แค่แค่คือคือคือ
คือมัน
เปล่าแต่พี่ก็ไม่ได้อยากรู้แต่ว่าไม่อยากคุยก็ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
ความรู้สึกผมแค่แค่แค่ผมโกรธโกรธหนักมาก
อ๋อโอเคเข้าใจละ
โกรธหนักมากเออโกรธหนักมากแค่นั้นเลยโกรธแบบโกรธหนักๆเลยแค่นั้นเลยพี่
โกรธอย่างกับ โอ ซี
ไอ้คอบไอ้สัตว์
โอ ซีเขานอกใจมึงเหรอ
ฆ่าไหมล่ะเทอร์โบอ่ะ อุ้ย
ไม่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 แค่แค่ไม่ยุ่งพี่
เอ้ยเอ้ยมันโกรธแบบอุ้ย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  อุ้ยเรารีบอยู่ด้วยนะเนี่ย
เนี่ยนะสัจธรรมคนเราพอรักก็รักรัก พอโกรธก็ไม่เห็นค่าอะไรเลยเนี่ยคนเราเนาะ
เอาจริงนะ เอาจริงนะไอ้สัตว์ ตอนที่เจ้าหญิงเขาว่ากูกูรู้ด้วยว่าคุยกับเทอร์โบอยู่อ่ะ
ก็ไม่รู้
กูรู้นะ
แล้วเราไปทำอะไรเราทำไมไม่มองข้อผิดพลาดของตัวเอง
ว่ากูไม่ได้
ว่าทำไมจู่ๆก็เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวไบโพล่ามึงจำฉายามึงได้ไหม
ไบโพล่า
คู่รักไบโพล่า เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิก
มึงมึง อ่ะมึงฟังนะ เวลาเวลาเวลาถ้าสมมติว่า มึงให้คำพูดอ่ะ แล้วถ้าทำไม่ได้มึงไม่ต้องพูดเว้ยแต่กูถามกลับกันเว้ยกูถามว่าแล้วที่เคยพูดอ่ะจำได้ปะเขาบอกว่าจำไม่ได้ พูดอะไรไปก็ยังจำไม่ได้เลยกูเอ้า ไอ้เหี้ยถ้างั้นพูดทำไมอ่ะถูกปะล่ะ ถ้างั้นไม่ต้องพูด
พี่ตัดวิเคราะห์พี่ตัดวิเคราะห์หน่อยพี่ตัดวิเคราะห์หน่อย
ยังไงยังไงยังไง
ก็คืออ่ะ อ่ะแต่ละคนบอกว่าอ่ะโอเคจะไม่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 ยุ่งกับใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะผมไม่ทำ แต่ผมรู้ว่าว่าเขาทำอย่างเงี้ยอ่ะแล้วคำพูดที่เคยพูดกันนะพูดทำไมถูกปะ ถูกไหมพี่
อ่า
แต่ผมก็โอเคไม่เป็นไรก็ก็ก็ ผมก็เลยถามว่าแล้วจำคำพูดไม่ได้เหรอที่พูดอ่ะ
เออ
คำตอบที่ผมได้มาคือบอกว่าเขาบอกว่า เขาจำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไรไปบ้าง
อย่า
ไอ้เหี้ยมันมันมันก็ไม่ได้ปะวะ
อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟัง
พูดทำไม
เรื่องของกู
อย่าบอกเธอเลือกเขา
อยู่แล้วฉันเข้าใจ
แล้วไงต่อมะ
จะหากว่ายังรักเขากลับมาทิ้งเขาเลยจำได้ไหม
อย่าคิด
ว่าด
ว่าดีแต่ปาก
ีแต่ปาก
อย่าพูดไป
อย่าพูดไป
รู้ว่ามันไม่ตืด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 ไอ้เหี้ยเดือดว่ะเพลงนี้ไอ้เหี้ยอยากติดต่อกีตาร์ไฟฟ้าเลยตอนเนี้ย
รู้ว่ามันไม่จริง
เอฟเฟกต์เลยนะ
อารมณ์มาว่ะเออต่อบอร์ดแม่งอันนึงขึ้นเป็นที่นี่ไปเลยแม่งเอ้ย
เสียบเอฟเฟกต์นะเสียบเอฟเฟกต์เลยนะ
ตืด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 
จริงๆอ่ะกูก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่แค่กูกูแค่รู้สึกตัวกูกูแค่รู้สึกโมโหกูเลยไม่อยากคุยกูเลยไม่อยากยุ่งแค่นั้นเอง
เออ
โอเค
ไม่มีอะไรเลยเออกูแค่รู้สึกโมโหกูเลยไม่อยากยุ่ง พอเดี๋ยวพอกูเดือดมันก็จะกลายเป็นแบบ อ่ะสิงโตเดือดอีกแล้วอะไรเงี้ยกูก็เลยไม่อยากไม่อยากไม่อยากเข้าไปยุ่งเว้ยแค่นั้นเอง
อ่าอุ๊ย
ถึงสามสิบขึ้นมา
เดี๋ยวนะ ทันเหรอวะเอ้ยเขางดรับเคสอยู่ดีนี่หว่า
ไม่ไม่ไม่เขาสิบห้าพี่
ไม่ไม่รับได้พี่เขาไม่รับข้างนอก
เขาเป็นเที่ยงห้าแล้วไง
อ๋อโอเค
เขาเป็นเที่ยงคืนห้าแล้ว